สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 11 ธันวาคมเนาะค่ะ FC ก็เป็นเช้าของวันพุธเนาะ มื้อนี้วันพุธ ก็แม่เพ็ญก็มีแนวทางฮานอยเนาะของสี่เซียน <coughs> ให้กับ FC ทางช่องเนาะ มานำเสนอให้กับ FC ทางช่อง ได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ FC เป็นจั่งใดแน่เมื่อวานนี้ ผ่านไปด้วยดีบ่จ้าเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็จะมีทั้งแนวทางฮานอย แล้วก็ลาวไปพร้อมกันเด้อเนาะ วันนี้มีทั้งฮานอยและลาวไปพร้อมกัน ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยทุกๆ คลิปที่แม่เพ็ญลงไปนะคะ ถ้าผู้ใดที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่เนาะ เพราะว่าลงคลิปใหม่ๆ ไปจะได้เด้งขึ้นนะคะเนาะ ตื่นเช้ามาอากาศก็เย็นๆ เป็นจั่งใดแน่ทางบ้าน FC ทางช่องแต่ละภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง อยู่ฝั่งลาวเนาะ หนาวหลายบ่ หรือว่าบ่หนาว มันก็เป็นบางเขตเด้เนาะค่ะ FC บางเขตก็หนาว บางเขตก็บ่หนาวจั่งซี้ ทางบ้านแม่เพ็ญหนาวแฮงค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องค่ะ มาเอาผลฮานอยวันที่ 10 เมื่อวานนี้เนาะ เบิ่งผลฮานอยของสี่เซียน ว่าสี่เซียน แต่ละเซียนจะทำผลงานออกมาได้ดีบ่เมื่อวานนี้เนาะ กะนอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออก 052 ล่างออก 23 แล้วก็ฮานอยปกติบนออก 160 ล่างออก 14 ส่วนฮานอย VIP บนออก 762 ล่างออก 41 นะคะเนาะ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของพี่ประหัสเมื่อวานนี้เนาะ ก็ยังเข้าอยู่เนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวนะคะ มาด้วยกันเลยเนาะ 1 กับ 4 มาด้วยกันสองฮานอยเลยค่ะ นอยปกติและนอย VIP เนาะ ล่างทั้งสองฮานอยเลย แต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่บ่เข้านะคะ ของพี่ประหัสเมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะ บ่มาค่ะ ฮานอยของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ 9 กับ 8 หลุดนะคะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุด ส่วนของเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่มาชุดรองนะคะ ก็คือ 32 เนาะ ล่างของนอยพิเศษเลขออก 23 นะคะ FC ส่วน 1 บ่มี 14 เนาะ 1 มาทั้งสองฮานอยก็ได้ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวเด่น 1 สองฮานอย ฮานอยปกติและ VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้าด้วยจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผลงานของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้เนาะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางนะคะ ฮานอยวันที่ 11 ธันวาคม 2567 มื้อนี้เนาะ ของเซียนเชียงใหม่กันก่อนนะคะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูดฮานอยรวมวันนี้เด่น 1 รอง 4 นะคะ วิ่งรูดฮานอยรวมเด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 12 16 18 ชุดรองก็จะเป็น 42 46 และ 48 นะคะ FC ของเซียนเชียงใหม่ก็ให้มาหกคู่เนาะวันนี้ เมื่อวานนี้ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดก็มา 1 นะคะ 1 ตัวเน้นเนาะ มาตัวเน้นค่ะ วิ่งรูด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า เพิ่นจับคู่ให้สูงเนาะ เลขออก 14 ออกต่ำค่ะเนาะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 12 16 18 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 42 46 และ 48 นั่นเองนะคะ ฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่ค่ะ หลังจากเฮาได้ของเซียนเชียงใหม่กันแล้วเนาะ เฮาก็มาวิ่งเบิ่งต่อของเซียนอุดรเนาะ วันนี้ค่ะ เซียนอุดรก็จะให้มาวิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 2 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 2 จับคู่ 67 27 65 25 เนาะ ของเซียนอุดรค่ะ ให้สี่คู่เหมือนพี่รหัสเลยเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 8 นะคะ เมื่อวานนี้หลุดเนาะ วิ่งรูด 9 กับ 8 หลุดค่ะ ส่วนตัวจับคู่ก็หลุดเนาะ วันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ให้มาค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 2 เนาะ วันนี้ให้วิ่งรูด 6 กับ 2 จับคู่ที่ 67 65 27 25 นั่นเองค่ะ อ่ะ เอฟซีทางช่องมาแคปหน้าจอเอาของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนอุดร ฮานอยรวมวันนี้เนาะ โอเคบ่คะ เอฟซี แคปหน้าจอกันได้แล้วหรือยังเนาะ ไปต่อเด้อค่ะ อ่ะ เฮาก็มาเอาแนวทางกันต่อค่ะ มันก็มาต่อที่ของพหัส channel เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 0 จับคู่ที่ 43 03 48 08 นะคะ แนวทางเนาะ ฮานอยรวมของพหัส channel วันนี้ให้มาวิ่งรูด 4 กับ 0 จับคู่ที่ 43 03 48 08 นะคะ เบิ่งพระ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของพี่พหัสก็ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดยังมาอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 1 กับ 4 กอดคอกันมาสองฮานอยเลย มาล่างทั้งสองฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งรูดที่ 4 กับ 0 นะคะ จับคู่ที่ 43 03 48 08 นะคะ เอฟซี อ่ะ ก็ได้แล้ว มาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลย ส่วนวันนี้ค่ะ เซียนโคราชก็ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 รอง 2 นะคะ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 01 04 08 แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 21 24 และ 28 เนาะ ฮานอยรวมของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 นะคะ จับคู่ก็เข้าชุดรองก็คือ 32 ออกตัวกลับเนาะ เลขออก 23 ล่างของนอยพิเศษ สรุปว่าเมื่อวานนี้สี่เซียนก็จับคู่ให้เข้ามีแค่ของเซียนโคราชเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยหลุดไปหนึ่ง วิ่งรูดมาสามอาจารย์เนาะ หลุดไปหนึ่งอาจารย์เนาะ ส่วนวันนี้ก็มาเบิ่งกันลุ้นกันต่อนะคะ ระหว่างแนวทางฮานอยของสี่เซียนนะคะ เอฟซี วันนี้เซียนโคราชก็จะให้มาวิ่งรูดเด่น 0 รอง 2 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 01 04 08 แล้วก็ชุดรอง 21 24 และ 28 นั่นเองนะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอ เอาของเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ว่าซั่น โอ้ย อันนี้แหละนะ เอฟซีแม่เพ็ญ ของเซียนโคราช แล้วก็พหัส channel วันนี้กันค่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะ แม่เพ็ญก็จะมีแนวทางลาวคักๆ ของสี่เซียนเนาะ มานำเสนอต่อจากคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ คลิป วันนี้ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เด้อจ้าเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับแนวทางลาวคักๆ กันต่อนะคะ เอฟซี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องจ้า สวัสดีค่ะ